ถ่ายกันเนสหรือให้มันยืนตรงเนสแล้วเนสหลบไป
คือ
เอาพอยืนเสร็จแล้วเนทออก
เฮ้ยใครหาอะไรไหมเก้าอี้ไหมเก้าอี้ให้เธอยืนหน่อย
ที่บ้านเฉยๆดี
โอ้ยน่ารัก
สนุกไหมสนุกไหม
ดี
อะไรสนุกไหม
ไอ้เพิ่งเคยนี่ครั้งนี้กันครั้งแรก
เพิ่งได้ดูตอนพลิสโคป
อะไรนะอ๋อดูตอนไลฟ์เมื่อกี้เหรอ
ได้ดูตอนนั้นแหละเออเออ
เลือกไม่ถูกเลยจะดูจอไหน
ชอบเพลงแตก
เนาะพอเนาะ
เออ
พี่อาร์พี่อาร์พี่สวัสดีค่ะ
นนหูแตก นนมีความหูแตก
เชิญ
เชิญ
ข้างนอกก็ได้
เข้าไปเข้าไปเพิ่น
เฮ้ยมันมืด
แสงดีแล้วเข้าไป
เอาไปดิ
มืดไปเลยไป
เข้าไป
มาดิ
เร็วๆคุณแม่รออยู่
ร้อนเดี๋ยวคุณแม่
จริง
โหวันนี้แบบ
ถอดเสื้อดิถอดเสื้อ
ร้อนแบบ
พี่บอลถอดเสื้อเด็
ร้อนแบบ
บอกวันนี้ร้อนสุดป่ะ
ร้อนมากๆอ่ะ
มันคือวันที่ร้อนที่สุดแล้วถ่ายข้างนอกอีกนะ
โอ้โหแบบ
ปกติสุสานไม่มีหลังคาอยู่แล้วไม่มีร่ม
เต็นท์ไงเขาเอาเต็นท์มาแล้วพอจะถ่ายก็ขนเต็นท์ออก กลับบ้านไปอาบน้ำอ่ะไม่ไหวจริง
ๆอ๋อที่ช้านี่กลับบ้านไปอาบน้ำ
พี่แอมบ๊ายบาย
ที่ติดภารกิจนี่คืออาบน้ำ
โหไม่ไหวเฮ้ยนี่พูดจริงถ้ามา
ถ้าบอกพี่นะพี่เปิดแถวนี้ให้อาบเลย
เอ
ไม่เหมือนบ้านอ่ะไม่ชอบ
ฮะจริงอ่ะ
ใน ในทูนี่ไม่มีห้องอาบน้ำเหรอ มีดิ
นี่
จะให้ได้ขนของมาเหรอ
มันไม่มีของส่วนตัวไง
ตัวในรถน่ะ
แต่วันนั้นเนทก็สระผมที่บริษัท
วันอันนั้นไงอันนั้นเตรียมมาไงแต่นี่มันไม่ได้เตรียมก็
มีผ้าถุงว่าล่ะกระจงกระโจม
มีไม่ได้เตรียมมา
เดี๋ยว ที่นี่มีสระเหรอ
โอ้ร้อนแบบร้อนจริงๆเนี่ยดำเลย หน้าอันนี้หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วปะซีนนี้หมดแล้วฮะ
ยังไม่หมดเดี๋ยวมีอีกเมษา
จบยังอ่ะจบยัง ตกลง
หืม
ใครตายอ่ะ
ต้องไปสุสานแล้วนะ
อ่าบริการตาย
โอ้โหบริการตายไปกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ท่านหญิงแซบต้องไปด้วยเหรอเนี่ยหญิงแซบรู้จักงี้เหรอ
เป็นบริการของฝั่งคาทาเรคคอร์ดโอ้ยค่อยไปดูสิ
อ๋อ
โอ้ยตั้งนาน
มีความ spoil เออไม่เอา
อีกตั้งนานรอไม่ไหวหรอก
เออลืมไปแล้วป่านนั้น
ใจลอย
พี่บอลเดี๋ยวรถกูบุก รถใคร
เพลิน
พี่เบิร์ดเหรอ
เดี๋ยวนี้พี่เพิร์ลเอารถมาเองแล้ว
พี่บอล
เขาอยากไปส่งหน่อย
ในโลกโซเชียลเป็นยังไงบ้างวันนี้
สงบสุขดีค่ะ
ไม่มีอะไรเน็ตมีปัญหา
เราเรื่องอะไรไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ป่าได้หมายถึงว่าในไอจี
ก็มันได้พักผ่อน
เออ
ดาราใครอัปเกรดอะไรบ้างเน็ตยังไม่ได้กดไลค์เลย
เครื่อง เครื่องไม่ร้อนวันนี้ ไม่ต้องชาร์จแบต
อันนี้ไม่รู้
ร้อนจริงอะไร
ตกลงเน็ตหมดไหมอ่ะ
ร้อนไหมเน็ตตอนที่คนที่ไลฟ์เองอะ เครื่องร้อนไหม
แบตร้อนไหม
แบตร้อนไหมเน็ต
ตอนเน็ต broadcast อะ
แบตหมดเร็วว่าตอนที่เน็ต
เนี่ยบอกไม่รู้หรอกแม่แอร์
broadcast อยู่อะ
ตอนไหนเมื่อกี้เหรอ
เป่าอยู่
ไม่ตอนทุกครั้งอะตอนที่ไลฟ์
เวลาแบบประมาณ20 นาทีอย่างเงี้ยเครื่องเนตเวลาหลังจาก broadcast อะร้อนป่ะ
ไม่ร้อนใช่ไหม
ก็ร้อนนะทำไมอ่ะ
เครื่องพี่บอลเครื่องจริง
มันร้อนมากอะเครื่องทุกคนอะร้อนมากอะ
มันก็ปกติไหม
เครื่องกู
ไม่ไม่
ชาร์จแบตก็ร้อน
เออ
ไม่ของพี่ไม่ร้อน
เครื่องกูแท้ไม่ร้อน
กี่โมงเนี่ย
ขนาดนั้น
แน่นอน
พี่บามันจะบอกเครื่องมันดี
เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ เหมือนพรุ่งนี้ทิ้งวันหนึ่งให้แบบ
พักผ่อน
นอนพักผ่อนแบบอยู่บ้านอ่ะ
เราจะนอนกันใช่ไหม
ก็ดี
แน่ใจเหรอว่าเนจะนอน
เราจะนอนกันใช่ไหม
เนก็ออกไปหาอะไรทำอยู่ดี
ไม่แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ไง
ทั้งวัน
งานเข้ากูอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
วันนี้กรุณา
งานการไม่ได้ทำเลย
เอาโป้งกับปลั๊กไปด้วย
เอาไม่ไลฟ์ทั้งวันหรอกเลือกวันอ่ะเช่นตอน
เออ แต่ไปติด
ไม่ไรทั้งวันหรอกแค่ตั้งแต่ข้าวกลางวันเป็นต้นไป
กินข้าวอะไรอย่างงี้ พี่แตม บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่แอนพี่แอนปะน่ะพี่แอนสวัสดี
พี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่แจ๊บ
ทำเพลงให้เนทด้วย
ค่ะพี่แจมสวัสดีค่ะ
รอเพลงเนสอยู่นะคะ
พี่แตมได้ยินเปล่าเขารอเพลงหนู รอเพลงหน้านะคะ
ร้องเพลงหน้านะคะ
โอเค
เอาแบบมีจังหวะอย่างเงี้ยแหละ
มีความกดดัน
แล้วของเนสน่าอีกไม่นาน
ชอบ
เอ
มั้ง
เดี๋ยว ถ่ายรูปกับเน
๊
เขาประชุมกันแล้ว
ก่อน พี่แตมถ่ายรูปกับเนก่อน
หาถ่ายรูปเนสก่อน
มาเดี๋ยวพี่เก็บกีตาร์ก่อนนะ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
โอ้เนทก็จะเป็น
เนออกแนวมา R&B อ่ะโคตรพอเลยจะบอก
ไหนอ่ะ
มีจังหวะหน่อย
เออ
นี่ไงเขาถนัด
ใช่
จีบอยู่จีบอยู่
เพลงใหม่ของซันนี้ก็เขียนให้อีกใช่ปะ
อ่า
ไม่รู้สิ
ที่กำลังจะออกอ่ะ
น่าจะ ไอจีบอยู่ มันร้อนอยู่ ร้อนวันนี้ร้อน
แต่ง
อันนี้ร้อนมาก
โอ้นี่ที่ว่าร้อนนะคะไปเจอที่สารก่อน
อุ้ยแต่วันนี้รถติดมาก
หลงไหมหลงไหม ไม่หลงให้เขาแชร์ location
ปกติต้องหนาวอะไรอยู่แถวไหน
เอมา
เชิญค่ะ
เออพี่เห็นรูปเนสแบบตลอดอยู่ต้องอยู่ตรงเนี้ย รูปเนสต้องอยู่แถวเนี้ย
ถ้าอยู่แถวนี้แหละ
วันหนึ่งก็ถือดอกไม้วันหนึ่งก็ถือตุ๊กตา แถวเนี้ย
มี prop มี prop
อ่
มีความ
กล้องไหนดี
า กล้องไหน
ได้หมด
กล้อง
กล้อง
เลยค่ะ
ไหนก็ได้
ไหนก็ได้อ่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
ซ้ายกล้องขวากล้องก็ได้
เออโอเคพี่จะได้รู้ว่าพี่จะต้องมองตรง
แยกกัน
อ่ะ
ไหน
อ๋อ
ไล่มาเลยก็ได้ค่ะ
งั้นเรียกก็ได้ค่ะ
อะไรแถวนี้ก่อนแล้วกันโอเค
ค่ะ โอเค
เอ
โอเค
เปลี่ยน
ตรงนี้
ครับ
เข้าพอดี
โอเคเปลี่ยน
ใส่เข้า มีความเอาขาด้วย
เดี๋ยวลงรูปเลยไปถาม
โอเคเปลี่ยน
โอเค
เน็ตคุกเข่าทำไม
ไม่ได้คุกเข่า เนตเตี้ยโอเคไป
เพิ่มยิงหน้าอีกคนไป
เนทมาเธอทำไม
นี่ต่อแถว
โอเคขอบคุณครับ
พี่แต้ขอบคุณครับ
เรียงตามแบบ
ขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนขับบ้านดี
อ่า
โอเคเจอกัน
ๆขับบ้านดีๆว่ะ
โอเค แจกเลยพี่
พี่แจมบ๊ายบายพี่แจมบ๊ายบาย
มีความเสียงดัง
ใช้เสียงแบบ
เสียงสอง
เรารู้ว่าพรุ่งนี้มันจะได้พัก จะสดชื่น
เดี๋ยวตอนเช้า message เนทมีงาน
แล้วไปชกมวยอีกไหมอะ
อะไรนะคะ
ชกมวย
ยัง
พักบ้างก็ได้
ให้หายเขียวก่อน
คิดเหรอว่าเนทพัก
ไม่เชื่อพี่อย่าเลยเนสถ้าเขียวอย่าไปเล่นเลย
เฮ้ยไม่ใช่เป็นปกติอยู่แล้ว
มันเริ่มต้นอย่างเงี้ยแหละ
อาทิตย์ละครั้งเหรอ
ไม่ได้กลัวว่าช้ำไม่ได้กลัวว่าช้ำ แต่คือมันไม่มีเวลา
ไม่ช้ำบ่อยๆไม่ดี จริง
ต่อยมวยมันต้องช้ำอยู่แล้วปะวะพี่บอล
แต่มันเราไม่ได้เป็นนักมวยไง
แต่ขาตอนนี้บีบไม่ได้นะแบบ ปวดมากเพราะมันแบบ
อืม
ไม่เน็ตเล่นแรงด้วยไง
เออเนทต่อยแรง
เดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นเถอะ
ระวังรถไม่เอา
ระวังรถ
โอแต แต่ก็ดีนะเล่นไว้เราป้องกันตัวเองได้
โธ่
จากใครเหรอคะ
เปล่าเขาพอยกขาขึ้นเขาจับขา
พี่
จากพี่บอลจากพี่บอล
ป้องกันตัวเองได้
เนี่ยไหนไปต่อยพี่บอลดิ
เออลองซ้อมดิลงนวม
เออกระสอบทรายเนี่ย
สู้นะ
พี่บอลสู้ด้วย
อะไรเนี่ยไม่รักเนสเหรอ
ยันอยู่งี้
หยิบ
ยันอยู่งี้
อุ้ย
เอา
พี่บอลพัดเพลิน
บอลยังไงล่ะ
พัชชา
โอ้ย
พัชชาล่วง
ใช่ไง
ก็ใช่ไง
อันนี้ทางพี่คาชาเหรอ
ใช่ของเพื่อนมัน
ใช่
สมัยรุ่นบุกเบิกอ่ะ
พัชชาเซ็นให้
โอ้ สมัยนู่นเลยนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไม่นานขนาดนั้น
กี่ปีแล้วว่า 5-6 ปีแล้ว
10 ปี
ประมาณ 5-6 ปี
5-6 ปี
ก็นานนะ
ตั้งแต่สมัยเพิ่นเพิ่งเอ็นทาน
เพลินมันมาทิ้งอ่อยไว้รถไง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เมื่อวานก็ลิปสติก
รถใคร
รู้ไหม
รถกู
แต่ไม่มีใครเจอในรถเพราะไม่มีใครสนใจรถ
แม้มาหลายปี ฉัน
อ๋อวันนี้ไม่เอากล้องมาหรือ
รัก
ไม่เอากล้องมาเหรอ
พี่ชายบอกว่าแค่พาตัวเองมาก็ยาก
ลำบากขนาดนั้นเลย
อะไรหายากอยู่
ดีทำให้เธอ
อะไรหายาก อะไร
รู้ฉันเป็นใคร
วันนี้ไม่ได้ฟังดีเจร้องเพลงเลยอะ
ยังไงเดี๋ยวขากลับเนี่ย
You gonna
โอ้โห
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก่อนไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องรีบกลับบ้านแล้ว
เนทไม่เปิดผิดคืนแล้วนะ
You gonna work work
โคตรพีคเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ
เปิดผิดคืนไปอีก
แล้วหัวเราะกันมีความสุขเชียวนะ
ดีเจวืด
นิสัยไม่ดีมากๆอ่ะ
มุกก็ว่าจริง
คนเรา ไม่จริง กะจะแบบเลื่อนอ่ะแล้วอีเนี้ยไปกด EFM อีกเขาเรียกว่าอะไรอีกโหมดนึงอ่ะ
อีกโหมดหนึ่ง อ่า
งงไปอีก
กำลังจะแบบพีกอ่ะ
นี่อะไรจะยกมือตามละ
เออ นี่เติร์ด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 เอาเติร์ดหายไปเดี๋ยว วันนี้มันมีรอบสองอยู่หนู
ดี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 ค่ะ
พี่ว่าเขาวหลังอัดมาให้ดีกว่าไหมตื้อทั้งหมดเลย
ดีเจรถบัมมาก
เอออัดแผ่นเนื้อ EDM
เร็ว
เน็ตอยากได้อยู่เน็ตบอก
อ่ะ
เอา
มันต้องอัด EDM มาอย่างเดียว
ไม่เอาต้องตามนี่แหละ
พี่รู้แล้วรถเนสไม่ต้องแต่งหรอกแต่งเครื่องเสียงดีกว่าเนสท่อไปหรอ
ใช่เอา
ให้มันตึ๊บเลยไหม
วันนี้ต้องแต่งหน้าในรถใช่ปะ อีเครื่อง อีที่วางโทรศัพท์นี่อ่ะ
ที่วางกระจก
โหมีประโยชน์เวอร์
ส่องกระจก
อ่ะ
ไม่
เป็นกระจก
แต่หน้ากล้องหน้า
แฟดจ้าเปิดแฟด
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตั้งแล้วก็โอ้ยแต่ช่างแต่งหน้ามาเองไปอีก
ลืมไป โอ้
อันนี้คืออวยตัวเองหรือเปล่า
ย
ไม่แบบเราแบบเฮ้ยรู้สึกดีใจที่เราซื้อมาแล้วแบบเออใช้คุ้มว่า บราโว
มีความขี้โม้
พี่เหมือนหมาเลย
ขี้โม้ไง
แล้วไปเจอที่อันนี้ที่ไหนอ่ะ ที่ตั้งอ่ะ
จะไปซื้อเคส iPad เฉยๆที่เซนลาดแล้ว feel มันบอกว่าขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อน
อ๋อ
เป็นลาด
โอ้โหตอนแรกจะซื้อแค่เคส
ก็เจอ
iPad นี่ซักได้มันนี่มาเลย
อีกหน่อย
แพงไหมอ่ะ
อะไรนะ
แพงไหม
600 กว่าบาท
อืม
โอเค
ของปลอม
อ้าว
มันไม่มียี่ห้อไหม
มีเป็นของจริงด้วยเหรอพี่บอล
เออไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
หรอกแผ่น
โอเคป้าเดี๋ยวจะได้ไปเป็นดีเจในรถอีก
ปาปาเจรถบัม
กลับอีกแล้ว
ตอนเนี้ยท่านผู้ฟังรอเราอยู่
โอ้
เนี่ย
ย
พี่โม
เหรอ
มีความคิดไปเอง
พี่โม
มีความคิดไปเอง
แต่เมื่อวานคนเยอะมากนะ
ขับรถไปพิมพ์ไปอีกเมื่อกี้ 200 กว่าคนอะเมื่อกี้
เข้าไป 100 กว่าคนอ่ะ
เมื่อกี้200 กว่า
200 กว่า
แหมถ้าไม่มีนนท์ก็ไม่เข้ามากันหรอกคือแค่นี้เถอะ
ไม่เกี่ยว
เออเขามาดูผู้ชาย
เออเขามาดู
เขาจะรู้ไหมว่ามีนนท์ตอนแรกเขาไม่รู้
นนท์
เออเขาไม่รู้
หรอก
เออ
เออ
เขาก็กดเข้ามาดูในฝั่ง
มันรู้เพราะไอ้เพลิร์นแชร์
รู้สึกเด็ก AF เล่นเยอะแล้วนะอันเนี้ย
เยอะมันกระจายไปทั่วแล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะ
ใช่ไหม วันที่มาเต้นนี่ค่ะ
ก็มีน้ำมี
จริงเหรอ
เดี๋ยวสักพักออนตีกันอ่ะคอยดูเถอะเหมือนได้ดูเอฟอีกรอบนึง
เออ
ยังไงก็เสียเวลาดูเนทบ้างนะคะ
โอ้ยไหนไหนอ้อนใหม่อ้อนใหม่อ้อนใหม่
ยังไงก็เสียเวลาดูเนทบ้างนะคะ เนทจะเปิดเพลงคอเนทจะร้องเพลงให้ฟัง โตโตโต หน้าไม่ผิดแล้วเถอะ
ไม่ผิดขึ้นก็พอ
ไม่ผิดแล้ว
ตื้อรายงานการจราจร
การจราจรวันนี้
พี่เดี๋ยวขอกล้องหน้าก่อน
เออ ดูฟังเนทได้รู้ถึงการจราจรด้วยนะ
วิ่งอยู่แค่เนี้ย
เออวิ่งเส้นเดิมแต่ก็เส้นนี้เป็นเส้นที่คนก็วิ่งบ่อย
เมื่อวานสร้างภาพมากนะซื้อพวงมาลัย
เฮ้ยไม่ได้สร้างภาพพี่บอล
นี่
พี่บอลจะว่าน้องอย่างนี้ด้วย
ปกติ เออนี่พูดจริงๆปกติอะ ไม่เจอ
มัน ไม่มีอ่ะเออ
อ่า
ไม่มี
ปกติ
ไม่เคย
ปกติ
ไม่มี
เห็น
ไม่มี
นั่นน่ะเด็กแล้วมันมีได้ไง
ก็ใช่ไงวันนั้นบังเอิญ
น้องกลับดึกมาก
แต่
เล่นเห็น
เป็นคนหรือ
มันเห็นเพชร
แล้วคืออะไรรู้ปะ
เปล่า
มายืนหน้ารถแล้วในพยักหัวไง
ก็จะพูด
เข้าใจไหม
แล้วก็เรียก
แล้วคือแล้วตัวเล็กเท่านี้นี่ไม่ซื้อได้ไงอ่ะสงสารอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นขับรถอยู่
แต่มีคนเห็นเพราะพีทพิมพ์อ่ะเพราะพีทพิมพ์ว่าแบบ
ว่า
โยกหัวเกรงใจเด็กขายพวงมาลัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยพีทเห็น
เออแต่เดี๋ยวใครเห็น
พี่เขียนมาก่อน
ที่พีทพิมพ์ในแชทอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่รู้แต่คือแบบ
ก็พอสักพักเนี่ยก็บอก
มายืนข้างหน้าแล้วแบบ
สักพักเนี่ยก็บอ
มาซื้อ
โยก
กว่าเออซื้อเหมาะซื้อพวงมาลัยดีกว่า
แล้วตัวเท่านี้ เลยกระจกมานิดเดียวเองอ่ะได้บอกโอ้กลับบ้านไปนอนนะอ้าวไม่ตอบเสียว่ายังไม่นอน
เพราะตอน
เล่นเห็นคนเดียวเปล่า
อ้าว
อ้าว
พี่พีทก็เห็น
อ๋อเออว่ะ
ไม่เห็นแต่พวงมาลัยอ่ะ
แต่มันดึกแล้วอ่ะ มาขาย
ปกติไม่ค่อยเห็น
โอ้แต่ลืมไปปิดเทอมแล้ว
แต่ปกติแยกตรงนี้มันไม่เคยมีนี่
ใช่ปกติ
แยกนั้นไม่
ใช่ไง
แยกนี้ไม่มีนะ
ไม่มี
ปกติจะแบบเช็ดกระจก
เออ
เออ
แล้วจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
นี่ก็เลยว่า นานทีนี่ก็เลยโอเคสงสัยจะโอเคมา
แต่ข่าวพี่เนทบอกว่าพี่มีตังค์หรือเปล่า
พี่มีตังค์หรือเปล่า
วันนี้มีความลืมกระเป๋าตังค์ไป
อ้าว
วันนี้ไม่มีตังค์เลยนะจ๊ะ
ใช้ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็มาได้เนาะ
คะ
ไม่ต้องใช้ทำอะไรนี่
จะใช้ทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็กินข้าวซื้อขนมเงี้ย
ซื้อขนมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ต้อง
อะไร
น่ารัก
มีความไม่จริง
ไม่มีความไม่จริง มีความไม่จริง
อิจฉาไม่ใช่หรอกอิจฉาเฉย
อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
อิจฉาริษยาไง
อะไรอีกอะ
แต่วันนี้อารมณ์ดี ไม่ได้หื่น
ดีเจมีความกลัวคอแห้ง
ไม่เป็นคนติดน้ำ
ดีแล้ว
ดีแล้วเพราะว่าเขาให้เรา
ผิวใส
แล้ววันเนี้ย ร้อนเวอร์
ค่ะ
เดี๋ยวต้องกลับพรุ่งนี้ขัดผิวดีกว่าดำแล้ว
ค่ะ
อย่าเพิ่งขาด
ขัดแล้วก็ไลฟ์มาด้วยตอนขัดอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้
ก่อน
ฮะ
เออไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ชอบ
เติมเน็ตแป๊บนึง
ก็อย่างเงี้ย
ชาร์จแบตด้วยนะ
อย่าเพิ่งถามตอนนี้เข้าไปโดนแดดมา
เฮ้ยออกไปก่อนดินั่งกัน
อ๋อตั้งก่อนนะอย่าเพิ่งออกเลย
โอ้โหรีบนั่งแล้วอ่ะ
เพิ่งดิ
รีบตั้งจังอะ
รอให้พวกพี่ได้ชาร์จแบตก่อน
เดี๋ยวดูไม่เป็นไงอ๋อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ระวังระวัง
ไปนะคะ อย่าลืมติดตามดีเจด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย เช็คเพลงก่อน
โอ้เปิดรอแล้วอ่ะ อ่ะไปดูเครื่องนึง
บ๊ายบาย
มืดมากเลยอ่ะ
อย่าลืมติดตามดีเจด้วยค่ะ
อ๋อเสียงตรงข้างบน